สวัสดีครับผมพบกับผมแมนมีดเดินป่านะครับ วันนี้มีมีดพับมานำเสนอนะครับ เป็นมีดพับแกะลายนะครับนี่ แบบนี้เลย สวยนะครับ แกะลายดอกไม้นะครับ ขนาดยาว 9 นิ้วนะครับ เปิดลื่นนะครับ ด้วยนิ้วชี้นะครับ ฝึบนี่ คมกริบนะครับ พอเปิดใบมีดล็อกแล้วนะครับ ไม่มีขยับนะครับ ขยับไม่ได้นะครับ แข็งแรงใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับ ยาว 9 นิ้วนะครับ ราคา 300 รวมจัดส่งด่วนนะครับ นี่คมกริบนะครับ ความคมนี่ไม่ต้องพูดถึง โอ้โหดูครับ เฉือนกระดาษไปนี่เลย แกะลายทั้งเล่มนะครับ ดอกไม้ ด้ามจับสองสีนะครับ ไม้แท้นะครับสองสี เอา คมกริบนะครับ ราคา 300 รวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจทักแชทมาได้เลยครับ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ทาง Facebook แมนห้วยขวาง Line ID man HK2176 ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนะครับ แล้วทักมานะครับ 300 รวมจัดส่งด่วนครับ รับประกันของใหม่คมกริบทุกเล่ม สวยมากๆครับ ขอบคุณครับ